วันนี้จะมาทำ ป่นปลาทูแห้งนะคะ ก่อนอื่นต้องทอดปลาทูก่อนนะคะ แล้วก็ คั่ว หอมแดงใส่พริก ใส่มะเขือเทศนะคะ คั่วเสร็จแล้วเราก็จะมาตำนะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ โขลกโขลกนะคะ โขลกพริกที่เราคั่วแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ปลาทู ที่เราทอดแล้วนะคะ แกะ เป็นชิ้นที่เราทอดแล้วเราก็จะโขลกให้เข้ากันนะคะ โขลกให้เข้ากันเลยนะคะ โขลกจนเนื้อปลาทูเขาจะละเอียดอะค่ะ พอเราคิดว่าเนื้อปลาทูกับพริก เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะปรุงด้วยน้ำปลาร้าเลยนะคะ น้ำปลาร้าผงนัว เราไม่ต้องใส่ น้ำปลาก็ได้ค่ะ เพราะว่าน้ำปลาร้ากับผงน้ำปลาร้านี่เขาก็มีรสชาติที่จะออกเค็มอยู่แล้วค่ะ เราจะตัดความเค็มของน้ำปลาร้า ด้วย มะม่วงเบานะคะ เราจะสับมะม่วงเบาใส่ลงไปด้วยเลยนะคะ ชิมดูก่อนนะคะ ว่าเค็มหรือว่ามีรสชาติอะไรโอเคใช้ได้แล้วค่ะ ใส่มะม่วงเบาลงไปเลยนะคะ มันจะหอมมะม่วงนะคะ เราไม่ต้องใส่ มะนาวค่ะ คลุกเคล้าตำให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะใส่หอมผักชีลงไปเลยค่ะ ใส่ผักชีใบเลื่อยนะคะ มันจะหอมมากค่ะ ใส่หอมผักชีลงไป แล้วก็ โขลก ให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ นี่ค่ะ จะมีแต่เนื้อปลาทูแน่นๆเลยนะคะ เราก็จะเอามากินกับผักเคล ลวกผักเคลนะคะ หรือคะน้าใบหยิกนั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ